แขวนโคมสวยดี
อันนี้เราอยู่วัดอะไรเจ๊
วัดอินทรวิหาร ใช่เหรออินทรวิหาร
อินอะไร อินทรวิหารอยู่แถวไหนคะ
แถวเทเวศค่ะ
แถวเทเวศนะคะ
นี่ไง
ไหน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 
ไปนะ
นี่ป้ายนะคะ
เราก็รับดอกไม้ธูปเทียนทองกันได้นะทำบุญได้ตามศรัทธานะครับ จุดธูปจุดเทียนบูชาสักการะ ขอพรบารมีกับพระศรีอริยเมตไตร
วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ
องค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่กันนะ ขนาดความสูง32 เมตร หรือว่า 16 วา กว้าง 5 วา 2 ศอกหรือว่า 11 เมตร แล้วก็จุดธูปจุดเทียนบูชาสักการะ ขอพรบารมีกันได้ หรือเราจะถวายผ้าผืนใหญ่ก็ได้
พี่คะเราต้องไหว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะพระพุทธแล้วก็
หลวงพ่อโตใหญ่นั่นไง
พระองค์ใหญ่ชื่ออะไรคะ
หลวงพ่อโตไงพระศรีอริยเมตไตรี
หลวงพ่อโตแล้วทำไมถึงม ไหว้ปลาทูด้วยคะ
อ๋อเขามาไหว้
อ๋อบนด้วยปลาทูกับอะไรคะ
ปลาทูไข่ต้มครับ
ปลาทูกับไข่ต้ม
จ้า
แล้วจะขอเรื่องเกี่ยวอะไรคะ
ได้ทุกอย่างถ้าสำเร็จแล้วก็มาถวาย
ทุกอย่าง
ค่ะ
หน้าที่การงานการเงินโชคลาภการศึกษาขอมีลูกมีอะไรก็ได้เขามาขอเยอะแยะ
อ๋อค่ะ <laughs> จะได้ของมั่ง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ดอกไม้
ไปทั้งกันค่ะ
อ่ะไป
เดินตรงนี้เลยได้ไหม
ทางนี้ทางนี้เขากั้นนะ นั่งง่ายกว่า
เดินดีกว่า
เดินง่าย
เดินหน่อย
เราก็จุดธูปจุดเทียนบูชาสักการะ ขอพรบารมีกับพระศรีอริยเมตไตรองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ หรือเราจะถวายผ้าผืนใหญ่ก็ได้ทำบุญ500 บาท ที่จะได้อธิษฐานอัญเชิญห่ม ถวายให้กับพระศรีอริยเมตไตรองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ เราก็ร่วมบริจาคร่วมทำบุญ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาบนกันอะไรนะคะ นี่ค่ะ นี่ มีปูนะคะ มีกะปิ มีปลาทูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีไข่ต้ม สาธุสาธุด้วยคนค่ะ ใครบนที่นี่นะคะ เอาปลาทูกับกะปินะคะ ปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะ ท่านชอบนะคะ สาธุด้วยค่ะ ค่อยลูกปองปอง ที่นี่มี ตัดผมฟรีด้วยนะคะ ที่วัดนี้ เรียนฟรีเหรอคะ เรียนฟรีเหรอคะ ตัดผมฟรีเรียนฟรีด้วย ค่ะ แล้วตัดผู้หญิงไหมเนี่ย เอาตัดด้วยเหรอคะ
คุณสุพิมพานะครับสุพิมพา นะครับมาร่วม เป็นเจ้าภาพ100 บาทนะครับ คุณพิมพานะครับ มาร่วมถวายอาหารได้ที่สุดสำเนียงนะครับคุณพิมพา
สาธุสาธุลูกขอเอาเงินใส่บาตรนะคะ สาธุสาธุ อันนี้เงินที่เขาเตรียมเอาไว้ให้นะคะ จะมาดูรอบๆนะคะ ว่า จะมีอะไรที่น่าสนใจนะคะ อันนี้โอ้ ที่วัดนี้ตั้งแต่ร.1นะคะใช่หรือเปล่าใครรู้จักนี่ เขียนมาบอกด้วยนะคะ โบสถ์นี่น่าจะเก่าแก่มากเลยนะคะ จะมีการซ่อมแซมอีกนะคะ เราจะให้ดูจุดนี้นะคะ เขาเรียกว่าบายสีหรือเปล่าเนี่ย แป้นก็ไม่ค่อยเข้าวัดเท่าไหร่นะคะ แต่อยากให้เห็นนะคะ สาธุสาธุด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เก่ามาก นะคะ วัดเก่าๆอย่างนี้นะคะ ควรที่จะมาเที่ยวอนุรักษ์เอาไว้นะคะ เนี่ย หายากเลยนะคะเนี่ย สาธุด้วยค่ะ สวยงามมากเลยนะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดเขาชำรุดก็เนี่ยค่ะ ซ่อมแซมนะคะ เรา อนุรักษ์เอาไว้ค่ะ สาธุสาธุด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ มีเยอะเลยนะคะ แล้วก็ รอบๆบริเวณ อันนี้นะคะ พระองค์ที่เราไหว้ที่เราขอพรกันนะคะ องค์สูงมากเลย ที่เราบอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่า ใครมาขอพรที่นี่ ให้เอา น้ำพริกปลาทู เอาปลาทูเอาไข่ต้มมานะคะ เพราะว่าคนโบราณเขาชอบกินปลาทูกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู แล้วก็ไข่ต้มนะคะ เป็นอะไรที่สมัยก่อนทำอย่างนี้ได้นี่อึ้งเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าเกิดไม่เก่าจริงนะคะ ตะไคร่น้ำไม่ขึ้นอย่างนี้ เอ้ย ดู มีรูปปั้นที่มี จีนๆด้วย ไทยๆด้วย นะคะ สาธุสาธุค่ะ นี่ ลมเย็นมากเลยนะคะ ลมที่นี่เย็นมากเลย แล้วก่อนขึ้นโบสถ์นะคะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ อันนี้เขามีถ้วยมาให้นะคะ เราอย่าเอามือไปจ้วงเลยนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่นี่เขาจะมีการสวดมนต์ด้วยนะคะ นี่น้ำมนต์ของพุทธทาโตนะคะ
อันนี้เอาได้
อันนี้นะคะ เมื่อกี้แป้นถามแล้ว ข้างหน้าเขา จะมี น้ำมนต์นะคะ ไปเอาตรงนั้นค่ะใช่ แล้วก็เขามีขันให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ใช่ ขอพรแล้วก็เอาน้ำมนต์ ถ้าเกิดมีขวดเนาะ
มีขวดก็เอาขวดมาลองได้
ขวดมาลองน้ำมนต์ได้นะคะ ที่เราไปดูข้างใน อันนี้คือน้ำมนต์ที่เราจะเอาข้างนอกนะคะ จะมาขอพรนะคะ
ใช่
เออ
ไม่มีปลาทูนะมันก็มีแต่
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นพระชื่ออะไรนะคะเอาใหม่
หลวงปู่โตองค์ใหญ่
หลวงปู่โตจะแก้บนด้วยปลาท
มีปลาทูมีผลไม้ได้ทั้งนั้นนะแต่ว่าโดย
ู ค่ะแต่อันนี้จะผลไม้
มากจะน้ำพริกปลาทูนี่ก็เห็นเขาแก้ก็มีผลไม้อย่างเดียวนะ
อ๋อค่ะ
เออ
เออค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีนะนาทำดีเนี่ย
และอันนี้คือเหรียญอะไรคะเดี๋ยวจะถามขอถาม
เหรียญสะเดาะเคราะห์
ฮะ
สะเดาะเคราะห์ไง
สะเดาะเคราะห์คือที่นี่จะมีที่นี่ที่เดียว
เออ นี่เหรียญเขาให้กองกระสาบทำ
ฮะ
ให้กองกระสาบทำ
หมายถึงอะไรเอ่ย
เหรียญเนี่ยเหรียญเนี่ยที่มันไม่มีค่ะต้องซื้อที่กองกระสาบกองกระสาบนั่น
อืม
ทำให้
อืมค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยนะถ้าไม่ต้องซื้อเลยเขาเอาเหรียญเก่าๆเห็นป่ะสตางค์รูอ่ะ
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วมันก็หายหมดคนไปหยอดมันก็หายหมด
อุ๊ยอันนั้นหลายตังค์เลยนะคะ
เออหายหมดบางทีบางคนก็ใส่นั่นเห็นไหม ไอ้ร้อยเข็มกัดอ่ะเห็นป่ะ
เออค่ะ
ที่เป็นห่วงใหญ่ๆแต่ค่ะนะเออแล้วมันก็หายหมดแหละใส่พอรูดรูดแล้วมันก็หายหมด
ค่ะ โอ้เสียดาย
ถึงว่านะอยู่อย่างนี้เราจะไปว่าใครก็ได้นะ
อืม
ว่านะก็ว่าเอา
ไม่มันบาป
<laughs> ไอ้นั่นก็เรื่องของเขา
<laughs> ใช่ค่ะ
เรื่องของเขาไป
โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทำบุญก่อน
องค์เนี้ยสำเร็จแล้วจุดสำเร็จเนี่ยองค์เนี้ยเป็นมนุษย์แล้ว
ฮะ ไหน อ้าวจริงปะคะ
จริงแต่องค์นู้นยังไงเห็นไหมล่ะ
อ้าว อ้าวอ๋อ
เห็นมาเขี้ยวเขาหายไปแล้ว
อ๋อเคี้ยวหายไปว่าเป็นมนุษย์แล้ว
เป็นมนุษย์ไง เออนั่นยังไม่สำเร็จแต่ก็เป็นยักษ์ที่ใจดี
อืม ค่ะ เออ
ธรรมดาจะขึ้นห่มผ้าตอนนี้หนูเป็นผู้หญิงหนูไม่กล้าขึ้น
แปลว่าอะไรคะขึ้น
ห่มผ้าไงเวลานั่นที่หนูแล้วบอกเอาใส่มือแล้วกันเพราะหนูผู้หญิงหนูขึ้นไปมันน่าเกลียด
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจ
หนูก็เลยเอาใส่มือท่านไปงั้นแหละ
อ
ให้เขาขออะไรต่ออะไรเสร็จแล้วก็ขอเอาใส่มือให้ท่านแล้วกัน
ืม
เอา
ไม่เคยไม่เคยขอเรื่องเงินเลยค่ะ
เรา หนูไม่เคยเลยนะไม่
<laughs> ไม่เคยขอเรื่องเงินเลย
เออแต่เห็นเขามานั่นกันนะ เขามาแก้กันเรื่อยเราก็ไม่รู้ว่าขออะไรกัน
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าถามเขา
<laughs> ค่ะ
แต่ท่านดีนะคนเขาบอกท่านดี
อืม
หน้าท่านยิ้มนะ ก็เกือบ200 ปีแล้วเนี่ย
อันนี้คือ วัดนี้คือสร้างตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งที่เออ
ดีมาก
ใช่ไหมคะ เพราะว่าก็ไม่เคยได้มาที่เนี่ยค่ะ
เป็นประเทศดี
อืมวัดเก่าแก่เลยอันนี้มากับพี่สาวนะคะเราจะมาบอกว่าที่วัดเนี้ย
บอกให้
คือวัดอะไรนะคะอ่ะ อ่ะ เจ๊แดงเล่าให้หน่อ
วัดอินทรนะคะ
ย
อยู่
ได้
วัดอินทรนะคะ <laughs> คืออยู่เขตขุนพรหมนะคะชื่อวัดขุนพรหมนอกนะคะ
วัดอินทร์
วัดนี้เกิดขึ้นตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วก็มาถึงรัชกาลที่สี่เนี่ย สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยก็ได้มาบูรณะ
อืม
ขึ้นนะคะ